เฮ้ยไวไปไหม
ก็ไม่ได้ช้าเนาะ
กล้าพอหรือเปล่า
ก็ต้องลองดู
<laughs> เข้าไปแล้วถอยไม่ได้แล้วนะ
กลัวที่ไหนอ่ะ
พร้อมยัง
ไป
ไป แน่ มาสมัครงานใช่ป่ะ
อะไรคะ รู้ได้ไงว่าจะมาเป็นบาร์เทนเดอร์
<laughs> รับสมัครพนักงานเสิร์ฟ2ตำแหน่งบาร์เทนเดอร์1ตำแหน่ง
เออ
ฉันต้องได้ก่อนเธอแน่แน่ สวัสดีครับ วันนี้แมนครับธนรัตน์กิตยาการครับต้อนรับคุณสู่ Green Kitchen ที่นี่ครับ KPP Cable TV ช่อง 2 ครับ GreenonTV Energy for Life ครับวันนี้แมนอยู่ที่ Tiny Bistro และมีพิธีกรรับเชิญมาด้วยคู่หูของแมนวันนี้ครับเจเจวัชรพรยานโกมุตนะครับ
สวัสดีรอบนึงนะคะสวัสดี
สวัสดีนะครับ
แล้วก็สาวสวยที่อยู่ข้าง
คนนี้แหละถ้าคุณมาที่ Tiny Bistro นะมีปัญหาอะไรนะครับต้องการกินอะไรติดขัดอะไรบอกเขาได้ครับผู้จัดการที่นี่น้องอ้อมของเรานั่นเองวันนี้จะสัมภาษณ์กับเราไหมฮะ
ดูก่อนขอทวน
ขอตัวดีกว่าค่ะ ขอทบทวนก่อนค่ะ
ไม่ถนัดพูดแต่ถนัดปรุง
ใช่
ต้องต่อไปจะรู้ว่าใครมานั่งสัมภาษณ์กับเราที่นี่ Green Kitchen ได้เวลาที่จะท้าทายกับความอร่อยในวันนี้ครับวันนี้แมนธนรัตน์กิตยาการรายงานตัวที่ Tiny Bistro ถนนเทพกษัตรีครับตรงกันข้ามบ้านหงหยกครับและวันนี้พิธีกรรับเชิญของผมครับเจเจวัชราพรยานโกมุตรวมถึงแขกรับเชิญที่ยอดเยี่ยมของเราในวันนี้คุณไทนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ถ้า
สวัสดี
ค่
จะบอกว่าคุณ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ธนาภูมิหงหยกนี่ หลายคนอาจจะงงๆ
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าไทนี่ปุ๊บนะครับเรา
ไทนี่ ค่ะจะคิดถึงปั๊มน้ำมันคิดถึงมินิมาร์ท
ปั๊มน้ำมันกาแฟ
ใช่
Tiny Coffee นะครับ
ครับผม
มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกฮะและอยากทำ
ก็ตอนนี้ในส่วนที่มีอยู่แล้วก็อยากจะทำให้ ดียิ่งขึ้นไปแล้วก็ให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจเพราะฉะนั้นยังไม่คิดจะ แตกลายไปอย่างอื่นขอให้ที่มีอยู่ให้ดีให้ดีครับผม
ต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ของภูเก็ตก็ว่าได้ เพราะว่าทำปั๊มน้ำมันทำแต่โครงการกิจการแบบใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ในมุมหนึ่งเนี่ย ถามนิดนึงว่าวัชราภรณ์ ยานโกมุตเคยรู้ไหมเจเจเคยรู้ไหมว่าชอบทำอาหาร
ว่า ไม่รู้มาก่อนเลยถ้าไม่ได้คุยนอกรอบเมื่อกี้นี้ จริงๆค่ะ
ก็มันมีสาเหตุในการที่ชอบทำอาหาร
<laughs> ฮะ
นะครับ
อ๋อ
ตอนเด็กๆจะไม่ค่อยชอบทานผัก
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลามีผัดผักใส่หมู เราก็เลือกทานหมูเยอะกว่าผัก
ฮะ ช้อนวิเศษติดเรดาร์
ใช่ หรือว่าจะทานผักน้อยทานหมูเยอะ
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นพอได้มีโอกาสทำกับข้าวเองเราก็เป็นผัดหมูใส่ผักนั่นคือ
ฮะ
อ๋อ
เป็นเหตุผลเบื้องต้นฮะใส่หมูเยอะๆใส่ผักน้อยๆนั่นคืออย่างที่เราชอบแต่ปกติถ้าผัดผักใส่หมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นปกติ
หมูเท่านี้ผักเท่านี้
อ่า
ยังไงเราก็ต้องเขี่ยผักออกใช่ไหมฮะแต่ตอืนนี้
อ
<laughs>
ม
ดีขึ้นแล้วครับทานเยอะฮะทานเยอะขึ้นแต่ก็
เป็นเพราะว่าทำร้านที่มีผักเยอะด้วยหรือเปล่าฮะ
ด้วยแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยครับฮะ
อาจจะค้นพบว่าเรามีผักในรูปแบบอื่นๆที่มันไม่จำเจด้วย
อืม
ใช่ครับใช่ฮะผักสลัดอะไรแบบนั้นครับ
เอาล่ะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสมัยตอนเปิด Tiny Bistro ใหม่ๆ ผมมีโอกาสมากินนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าจานนั้นนะใครทำ นะครับ ได้ข่าวว่าสมัยแรกๆนี่คุณไทนี่ ทำเองด้วยอาหาร
ด้วยฮะตัวสปาเกตตี้อะครับครับฮะก็มีแล้วก็
อื ม
ในส่วนอื่นเนี่ยก็คิดบอกได้ว่าเกิน 50% ของเมนูที่มีอยู่เนี่ยก็คือเป็น เมนูที่ชอบแล้วก็เอา
อืม
ในส่วนที่เป็นอาหารอิตาเลียนแล้วก็เป็นอาหารไทยมารวมกันก็เป็นฟิวชั่นไทยอิตาเลียน
ฮะ อ๋อ
นั่นคือเหตุผลเพราะว่าให้ทานพิซซ่าชอบทานพิซซ่าใช่ไหมฮะหรือว่าชอบทานสปาเกตตี้แต่ถ้าให้ทาน
ค่ะ
5 วันติดกันเลยก็มันเยอะไปนิดหนึ่งครับผมก็ต้องแบบหยุดบ้างแล้วก็มีอาหารไทยเพราะฉะนั้นก็ทั้งสองอย่างเอามารวมกันเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกๆอะครับว่า
ไม่ไหว <laughs> ฮะ
ถ้าเป็นอิตาเลียนก็อิตาเลียนถ้าเป็นไทยก็ไทยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรารู้ว่า
ฮะ ฮะ
อืม
มันน่าจะผสมกันได้แค่ไหนยังไงแล้วมันยังมีความอร่อยของทั้งสองอย่างฮะ
อ่ะ
อืม
ซึ่งนอกจากเป็นอาหารแล้วเนี่ยในส่วนของเครื่องดื่มอยากทานชาด้วยอยากทานกาแฟด้วยก็เลยเป็น Earl Grey Coffee
อืม
เอาล่ะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำกับข้าวเป็นด้วย แล้วใครสอน
โอ้เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ได้อย่างไร
ทำไม ถึงรู้สึกยังไงถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งถึงเข้าครัวแล้วก็ทำกับข้าวเอง
ถ้าเป็นเรื่องการเข้าครัวก็จะชอบเข้าไปในครัวที่แม่ครัวกำลังจะทอดไข่น้ำมันสุก
อื ม
รอน้ำมันสุกเขาเรียกน้ำมันเดือดโทษทีน้ำมันเดือดไม่ใช่น้ำมันสุกน้ำมันเดือดเดือดรอจะทอดไข่แล้วเราก็เอาน้ำใส่ลงไปให้มันกระเด็น
มันเดือดมัน ฮะ เอาละ
นั่นคือสาเหตุที่เข้าครัวครั้งแรก
เมานะ แม่ครัวนี่ก็เจอ
สนมากเลยนะคะ
กระเด็นกระดอน
<laughs> มันจะฟู่ฮะ
เออ
เออ
ก็นั่นคือการเข้าครัวแต่ก็จริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าชอบไป ประกอบมากกว่า
อื
อ่า
ปรุงไปผัดไป
อ่า
ม
ทอดมากกว่าที่จะเตรียม
อ่า
ฮะแล้วได้มีโอกาสทำแบบนั้นตอนที่ไปเรียนที่กรุงเทพอะ
อ่า
อยู่กับคุณป้าแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงรอทานข้าวอะไรเงี้ยฮะก็เตรียมอาหารซึ่งมัน
อืม
อยู่ที่นี่ ทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่คุณย่าเพราะฉะนั้นอาหารมันก็จะประมาณสัก5-7จาน
อ่า อ่า
นะฮะอยู่ที่กรุงเทพทานกัน2คนก็ประมาณ
อืม
อืม
3จาน4 จานเพราะฉะนั้นก็คือเตรียมแป๊บเดียวก็เสร็จนั่นคือเป็นสาเหตุว่าพอกลับไปถึงบ้านทำการบ้านอะไรเสร็จก่อนทานข้าว
สามจาน อ่า เอาหน่อย
ก็คือมีตรงนั้นเวลาเพราะว่าผัดผักบางอย่างมันต้องแบบ
อืม
ภายใน10นาทีก่อน
อ่า
ทานข้าว
ค่ะ
นานไม่ได้เดี๋ยวมัน
ใช่ไหมฮะคือเตรียมไว้แล้วแต่คือจะมาปรุงหรือว่าจะทอดไข่อะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำแล้ว
อ่าใช่ อ่า ทำให้เราทำ
อืม
ก็อันนั้นก็คือทำตามที่เขามี
ทำ
จะผัดผักใส่หมูน้อยผักเยอะอะไรก็ตามนั้นคือปรุงเฉยๆไปเรียนต่างประเทศอะครับที
<laughs> ก็ทำแล้วทำตามใจตัวเองมาหยิบจับ อ๋อ่
จะเป็น ว่าจะชอบอะไรยังไงฮะ แกงเขียวหวานนั่นคือ
ทำได้ทำที่นู่นด้วย
อันนั้นเป็นเครื่องแกงมีแล้วก็
เป็น
อ๋อ
ใส่
สำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สำเร็จฮะ
ฮะเครื่องแกงสำเร็จแล้วก็มาใส่กะทิใส่ไก่
อืม
อ่า
ไอ้ตรงนั้นนะฮะเริ่มจุด
อื ม
ความคิดว่าเอ๊ะเราไม่ต้องไปใส่ผักใส่อะไรตามที่เขามีเพราะว่าใส่ไปเราก็ทิ้งว่าเราทานคนเดียวไม่ชอบด้วยฮะ
ใช่ใช่ ไม่ชอบแบบนั้น ที่นี่เนี่ย
อืม ค่ะ
นอกจากที่จะมีอาหารอิตาเลียนแล้วเนี่ยอย่างแกงเขียวหวานที่นี่ก็อย่าง
ใช่เพราะคุณโทนี่พูดถึงบ่อยมาก
อาหารเขียวหวานทะเล
แต่เมนูในของบริสโตจะไม่มีนะฮะ
เป็นเมนูโปรด
นะฮะ
ฮะฮะ
อืม
อ๋อ ก็จะมีข้างๆ
เพราะว่า ใช่ฮะ
อ๋อ
เป็น Tiny Coffee
ฮะ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้
นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำแล้วเพื่อไม่ต้องเสีย น้ำซุปไปหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คือจะทำเป็น เรียกว่าข้าวมันไก่
โอ้โห
อืม
นะฮะข้าวมันไก่เสร็จ
ทำได้หลายแนว
ต่อด้วย น้ำซุปมันจะเหลือก็ต่อด้วยสุกี้
อื
อ๋อ
วันรุ่ง ไม่ใช่ว่าต่อด้วยวันรุ่งขึ้นแต่หมายความว่าถ้าเกิดเราทำทานสักวันหรือ2วันเบื่อแล้วไอ้ที่มีเหลืออยู่ก็คือทำสุกี้ต่อนั่นคือเป็นปก
ม ค่ะ
<laughs> นั่นคือที่อยู่เมืองนอกด้วย
ติ ใช่ฮะ
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
<laughs> แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้เองก็ปรุงอย่างที่เราต้องการก็คือถามเพื่อนๆมานะฮะซอสศรีราชาใส่
<laughs> พูด อ่ะ อ่า อ๋อ
เรียกว่ากระเทียมดองน้ำกระเทียมดองใส่งาใส่อะไรก็แล้วแต่นั่นสูตร
อ่า หาได้ที่นู่น
ก็ร้านไทยอะครับหาได้ฮะ
ไทยช็อปนะฮะ
อื
ใช่ซึ่งพอใส่เสร็จเรียบร้อยตามสูตรเขาแล้วมาทานแล้วถ้าเราไม่ชอบเราก็ปรับสูตรของเรา
ม
อ่า
ฮะ
อืม
พูดมาเยอะแล้วเราต้องดื่มน้ำอร่อยๆหน่อยครับ
ชิมหน่อย อยากรู้ว่าอาหาร
<laughs> นั่นคือเป็นการเริ่มต้นของที่ชอบทำกับข้าวแล้วไม่ต้องเหมือนปกติ
อืม ไม่เหมือนใครอาหารแนวที่ชอบทำนี่เป็นแนวไหนคะอาหารไทยอาหารอิตาเลียนอาหาร
ชอบ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้หมดนะฮะก็หมายความว่าอย่าง
ชิมหน่อย
ถ้าเป็นอาหารไทยอย่างเงี้ยฮะก็แบบง่ายๆนะฮะผัดไทยทำไม่เป็นแน่นอน
ค่ะ อืม
ไปทานเอาดีกว่าฮะรู้สึกว่าเครื่
<laughs> detail เยอะ
<laughs> เครื่องเยอะเครื่องเยอะ
องมันเยอะฮะฮะ
<laughs> เนี่ยน้ำอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นน้ำส้มค่ะส้มโซดาอร่อยมาก
นะของพี่แบบว่ามะนาวโซดา
สดอืม
อร่อยมาก
อร่อย
เอาล่ะเอาล่ะ Tiny Bistro อยู่บนถนนเทพกระษัตรีติดกับ Tiny Coffee แล้วตรงข้ามกับบ้านของเราเลย
อือหือ
บ้านหงหยกนะฮะ motto ของเราเนี่ยเราคิดไว้ไหมว่าคืออะไรไอ้คำจำกัดความของร้านเรา
ก็เป็นอาหารอิตาเลียนที่ไม่เลี่ยนนะครับ
อ
นี
ื
่
ฮะนั่นคือ
ม
ใช่เลย
ที่โฆษณาแต่มันจะเสียนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าฝรั่งเลยอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบมากเพราะว่า
อาหารอิตาเลียนที่ไม่เลี่ยน ค่ะ
เขางง
มันไม่ใช่อิตาเลียนที่เขาใช่ฮะเหมือนกับเวลาเราไปต่างประเทศเราไปร้านทานร้านอาหารไทย
มันเหมือนเป็นฟิวชั่นไปแล้วค่ะ อ๋อ
แล้วรสชาติมันไม่จัดหรือ
<laughs> อ่า
ดูแล้วมันคืออะไรเราสงสัยเพราะว่าอันนั้นมันคืออาจจะผัดกะเพราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีหรือแกงเขียวหวานแต่คือเขา
เออเออเออ
ปรับสูตรปรับอะไรให้เข้ากับลูกค้า
อ่า
ฝรั่งแล้วเราจะไม่โอเคเพราะฉะนั้นเราก็นึกภาพว่าถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยฝรั่งฝรั่งที่เขาอยากทานอิตาเลียนก็คงไม่ได้เข้ามาเพราะฉะนั้นก็ต้องรองรับคนไทย
ฮะ
อ๋อ
หรือ ลูกค้าฝรั่งที่เขารู้ว่ามันคือกึ่งไทยกึ่งอิตาเลียนอยากจะลอง
อื
เป็นฝรั่งกลิ่น
อันนั้นก็โอเค
ม
ไทย
อื
อ่า
<laughs> ก็
ม
เป็นฝรั่งกลิ่นไทย
ใช่ฮะ ฮะ
แล้วเรื่องของคอนเซ็ปต์ของร้านที่เราตกแต่งมาเนี่ยฮะไอเดียการแต่งร้านเป็นยังไงบ้าง
ส่วนหนึ่งร้านนี้เคยเป็นร้าน Kitchenette ขายเครื่องครัวมาก่อน
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ด้วยว่า มีร้านแล้วสองร้านที่เป็นร้านไทยที่เป็นปกติกับร้านขายเครื่องครัวที่เป็นเครื่องครัวหรือเฟอร์นิเจอร์ครัวจะเป็นครัวเขาเรียกว่าครัวอาหารฝรั่ง
ฮะ
ก็เลยทำให้ เหมือนกับว่ามีสองร้านแล้วดูแลไม่ทั่วถึงพอหมดสัญญาก็ไม่ได้ต่อ ผมเองผมก็เลยมองว่าร้านมันที่เขาจัดสวยอยู่แล้ว
อืม
สวยฮะใช่
ก็เลยเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับ คล้ายๆในบ้าน
อือหือ
ฮะ
โต๊ะรับแขก
ฮะ
มีครัว แล้วก็ตรงนั้นแต่พอจัดเข้าจริงๆแล้วเริ่มต้นเลยจัดแล้วมันได้ประมาณ4โต๊ะ
ค่
หน่อย
มันก็เลยต้องปรับนิดหน่อยที่เหมือน
ะ
ขยับนะ
กับผลักไปด้านหลังแล้วตรงกลางจะโล่งนะฮะคือก่อนหน้านี้
อ่าฮะ ฮะ
อืม
จะแบบเหมือนกับอยู่ในบ้านซึ่งมันจัดได้น้อยฮะก็นั่นก็คือคอนเซปต์ที่ตั้งใจไว้
อืม ฮะ
ฮะส่วนโต๊ะหรืออะไรเนี่ยก็คือผู้จัดการร้านเขาก็ช่วยด้วยว่าอยากจะเป็นดำล้วนอะไรเพราะว่า
เรียบหรู
บางครั้งอาจจะมองแล้วเอ๊ะดำแล้วมันดูมันมืดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มอง
อืม
อืม
ว่าก็โอเค
สวยนะพอวางอาหารปุ๊บนะกระโดดออกมาเลย
มันทำให้อาหารดูเด่นนะคะ
ฮะสวยในการ
อ๋อ
นะฮะ
ถ่ายทำ
ใช่ ใช่
<laughs> สวยในการกินด้ว
เพราะคนเดี๋ยว
<laughs> แต่
ย
นี้เวลาจะทานต้องถ่ายรูปก่อน
ฮะ ใช่ฮะไม่ซึ่งไม่ได้นึกตอนนั้นยังไม่
อ๋อ
ได้เห็นว่าต้องถ่ายก่อน
อ่า อ่า
ถ่ายก่อนทานเพราะเมื่อก่อนเวลาเรา
ถ่ายก่อนทาน แชะก่อนชิมอะไรอย่างนี้
ฮะเพราะเมื่อก่อนเรานี่คือทานแล้วค่อยไปถ่าย
ใช่
เอ้คนละถ่ายกันนะคะ
ไม่ <laughs> ก็ตอนนี้ถ่ายก่อนฮะ
ค่ะ
เราพอจะทราบแล้วว่าเอ๊ะรูปแบบอาหารนี้เป็น
ฮะ
อืม
ยังไงรูปแบบร้านเป็นยังไงกลุ่มผู้ที่เข้ามาณตอนนี้คือใคร
ก็จะเป็นลูกค้า Tiny Coffee ส่วนหนึ่งที่มองว่าอยากจะเปลี่ยนสไตล์อาหารจานเดียวที่เรามีที่ Tiny Coffee
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะแยก
Tiny Coffee ก็จะเป็นอาหารไทยทั่วไป
ไม่เสิร์ฟเนี่ย ใช่ฮะแต่ตอนนี้เราก็มีเมนูที่ Tiny Coffee สามารถเอาไปหมายความว่าสั่งแล้วก็ไปเสิร์ฟที่
อาหารจานเดียวอืม
Tiny Coffee ได้
อ๋
อ๋
แต่ตรงนี้
อ
อ
เองเราไม่ได้ให้เมนู Tiny Coffee เสิร์ฟแล้วมาที่นี่
เข้ามา ฮะฮะ
จะเป็นขาเดียวไปฝั่ง
ค่ะ
ฮะ
Tiny Coffee
อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับตัวนี้เองก็มองว่าบรรยากาศสบายๆแล้วก็ มองว่าตรงนี้ก็เพื่อจะ รองรับในส่วนของลูกค้าที่อาจจะต้องมีคุยงานคุยอะไรด้วยมันก็ไม่หดหู่กัน
อืมมี Wi-Fi ใช้ด้วย
ครับผมฮะก็
อ๋อใช่
มีฟรี
จะได้
แล้วก็เป็นแบบมุมส่วนตัวอย่างนี้นะคะ
Wi-Fi ด้วย
แต่ข้อเสียนิดนึงถ้าลูกค้าเข้ามา10คน15คนมันก็เต็มร้านแล้วก็ <laughs> ไม่สามารถรับลูกค้าอื่น
คือ ค่ะ
อืม
เป็นกรุ๊ป
ได้แต่ก็ดี
ครับ
อะไรอย่างนี้
ตรงที่ว่า ถ้าแน่นหรือว่า จริงๆถ้าแบบช่วงนั้นเนี่ยก็สามารถเชิญลูกค้าที่ Tiny Coffee แล้วสั่งอาหารไปได้
อ๋อก็สามารถนั่งแล้วก็ลิงก์กันได้
ใช่แต่ซึ่งปกติช่วงกลางวัน Tiny Coffee ก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะฮะ
แน่นใช่
อือหือ
แน่นมาก
แต่แบบนี้ก็ดีนะคะดูแลได้ทั่วถึงดี
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ๆฮะแล้วกลุ่มลูกค้าที่เราอยากให้เข้ามาที่ Tiny Coffee Tiny Bistro เหรอฮะ
ก็ได้หมดนะครับที่เพียงแต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องมองว่ามันเหมือนกับก่อนหน้านี้เริ่มต้นเลยก็จะไม่มีเมนู
ได้หมด
ข้าวเพราะว่าถือว่าเป็นอาหารตรงนี้ที่
อ่า
ค่ะ
ฮะ
เป็นสลัดเป็นอาหารอิตาเลียนฟิวชั่นฮะ
ฮะสเต็กอะไรไป
แต่ก็ผู้ใหญ่อะฮะเขายัง
อือหือ
ฮะ
ไงทานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามันต้องมีทานข้าว
ข้าว
อ่า
ฮะก็เลยมีตรงนี้เข้ามาอีกนิดนึงว่าต้องมีข้าว
ข้าวผัดเนยกระเทียมซีฟู้ด
ฮะ
ข้าวผัดเนยกระเทียมสเต็กหมูย่างเนี่ยว้าย
อืม ว้าวทุกเมนูพี่แมนชิมมาแล้ว
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของคนไทยด้วยนะฮะ
อืม
ฮะอันนั้นก็เลยทำให้ช่วยตรงนี้ด้วยข้าวอะฮะจะได้ร้านในกลุ่มของผู้ใหญ่ที่มาในครอบครัวจะได้
อ่ะ
รู้สึกว่าจบด้วยข้าวอะครับฮะตรง
อ่า
อืม
นั้นเราก็ไม่ได้คิดมาก่อนนะฮะว่า
แม่ ครับ
จะต้องมีตรงนี้เพราะว่ามองว่ามันก็สามารถที่จะทานพิซซ่าทานอะไรแต่ก็มันอาจจะไม่ถูกปากในส่วนที่เป็น่
อ่า ใช
อิตาเลียนทั้งหมดก็เลยรองรับด้วยข้าว
ตอนก่อนที่ ผมจะมาโฆษณาให้ทาง 88 Night Speak เนี่ยผมไม่เคยรู้เลยว่า Tiny Bistro เนี่ยมีพิซซ่า
อือหือ
มีพิซซ่าด้วย
อืม
จริงที่นี่มีพิซซ่านะครับ
ฮะ
มีพิซซ่า มีลาซานญ่า
ว้าว
มีอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับอ้าวอาหารจะอร่อยแค่ไหนช่วงหน้าเราจะมากระเทาะเจาะลึกกันสำหรับ Tiny Bistro